สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ สองกับห้า สี่กับเจ็ด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า นะ หนึ่งสี่เจ็ด สองเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์สี่ สองห้าเจ็ด สองห้าหนึ่ง ก็ได้นะ จับคู่ก็สองห้ากับสี่เจ็ด สี่ห้ากับสองเจ็ดเด้อจับ ไปกลับเอานะคะ ต่อไปบ่าย ศูนย์กับสาม หกกับเก้าเราจับสามกับหกให้เด้อ สามศูนย์ สามสาม สามหก สามเก้า หกศูนย์ หกสาม หกหก หกเก้า หกสามศูนย์ หกเก้าสาม สองหกศูนย์ สองสี่หกนะ จับคู่ก็ ศูนย์สามสามศูนย์ สามหกหกสาม สามเก้าเก้าสาม หกเก้าเก้าหกนะ อันนี้นั้นมันจะเน้นหกกับเก้าเด้อ สามหกเก้า อันนี้สี่เจ็ด สี่ห้าเจ็ดระวัง หนึ่งสี่สอง สี่ห้าเจ็ดเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับหันเอานะคะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ